ข้อที 1. ่5เอวาเมสุตังเอกังสมัยยามปะคะวาสเกสุวิหารติกะปิลาวัตถุสมิงมหาบัพเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิเพเมวะอะหะอระหันเตหิทัสสะหิจะโลกัตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติปะคะวันตัง ศัสนายาภิกุสังคัญจากอัตโคจตุนนังสุทธาวาสากายกายนังเทวานังเอตทตหโหสิอย่างโพปะควาสักเกสุวิหะราติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนตตาภิกุสังเคนะสัตถ,ถิงปัญจานาะเตหิปิกุสเตหิ เทวะระหันเตหิทัสสิจะโลก a าตูหิเทวตาพิภูเจนะสันนิปติตาวนติคขวันตังตัสนายวิโุสังขัญจะยันนูนะมะยัมปิเนนะคขวาเทนุปะสังกเมยามะปะสังกะมิตวา พัควาโตสันติเกเจกคคาพาสยามมาติอทโคตาเทวตาเตยยะาปินามะพระละวาปปุริโสสัมมันชิตังว่าพาหังปาสาเรยยะปะสาธิตังว่าพาหังสัมมินเชยยะเทวเมวาสุธาวาเซสสเทเวสุอันตรละนิตา ข่าววโตปุระโตปารุปารุระสังหูอัตโคตาเทะวะตาปะวัตตังอภิวาเทะวะตาเอกมันตังอัตตสุงเอกมันตังอิที่ตาโคเอกาเทะวะตาภะวโตท,ทันติเกอิมังคาทางังอภาสิมหาสมโยพระวะนันสมิงเทะวะกายา สมาคตาภาคตัมมหาอิมังธัมมาสัมะยังทักกิตาเยวะอปะราคิตะสังคันติอัทธโคอ,อปะราเทวตาภะควาโตสันติเกอิมังคาทางอภาเสตันตระพิกาโวสามมาทังสุจิตังอัตโนหุชุกะมะคางสุสาระ ทีวะเนตานิปคะเหตวาอินทิยาีิและขันตุปฏิตาติอาทาโคอปาราเทวตาพระวะพระวะโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปารีขังอินทาคีลังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิลมาลาจักกุมะตาสุทันตาสุโสนาคาติอัฏ โคอปาราเทวตาพระควโตสันติเกอิมันทาทางภาสิเยเกจิพุทธพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมิตสันติอปายาภูมิงอหายยะมานุสังเทหังเทวกายาปุริปูเรศสันติตินทะโคพะควะพิกุอมันเตสิเยภุเยนะพิกขเวทัสสะ สุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนตุตาถาคาตังศาสนายะภิกขุสังขัญจัยเยปิเตภิกขเวะเฮสุงอติตะมัตธานังอรหังโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิมควันตานังเอตัาปาระมาเยว,วะเทว,วตาสน,น,นิปฏิตาอเหสุงเสยยะถาปิ ไม่หังอเตเอตระหิเยปิเตอิวิคาเวภาวิสันตินานาคธะมัทธานังอราหัตโตสมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพคะวันตังเอตาปาระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภาวิสันติเสยยธาปิไม่หังเอตระหิ อาจิคิสามิพิกาเวเทวกายานังนาม,มานิกิตตะนิสามิพิกาเวเทวกายานังนาม,มานิเทสิสามิพิกาเวเทวกายานังนาม,มานิตังสุนานทะสาธุกังมนสิกาโรทะอาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพ ูพระควโตปัจจโสสงพระคะวเอตะทะโบจา <c oughs> สิโลกมา,กามุสกสามีิณทะภุมมาตัทัสสิตาเยสิตาคิริพรังปะหิตตตาสมาตาปุทูศีหาวะสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุทโนโอทตะตนะ ตมะณะสาสุทธาวิปัสสนะมนามิลาิโยบัญจสเตยันตวามเนกาปิลาวัฒเวตโตอมันตยิสัทาสวะเกสาสเนนเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาทาภิกขเวเตจะอักตับปรมักกรุงสุตวาพุทธสานสาสนเตสัมปาตุพะห์ระหุญาณังอมนุสสานะ สาสนังอบเปเกสตมัทคุงสหัสังอตสัตธริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสนะมัฏฐสงอเปเกนันตมัฏฐคุงเทสาสะพะพาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญาญะปวิกิตวานะจะคุมาตโตอามัน ญาเยสัตถาสาวกเกสาวัเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาธาภิกขโวเยโวหังกิตะยิสามิเขราหิอนุปุปปะโสสตตสหาสาวะยาขาภุมมากาปิละวัตวาที่มันโตชื่อติมันโตม,นนมันน้ำมันโตยาสสีโนมุทามนาภิกามมภิกุนังสมิติงวน,นัชะสะ อาศะเหมมะวะตายักษานานัตตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันน้มโตยสัตสีโนโมทัมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนาสตากีรตสหัสายักษานานัตตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันน้มนโตยสัตสีโนโมทัมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวะนังเจติเตโสจะ สสหัสยาคานนัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตว,วันนมันโตยาสสีโนมัทมานาพิกามุพิคุนางสมิตติงัวนงังเมสามิตาปัญจะสตัตยาคานานาัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตว,วันนมันโตยาสสีโนมัทมานาพิกามุพิคุนางสมิตติงวนงังกินพิโรนาทะคาฮิโกเนปุลสะเนนิเวสนังพิโยนังสตัสหัสสัง นักคานาังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชาคาฮิโกโสปาคาสมิติวะนังปุริมันจะที่สังราชาทัตารัถป,าสาสะ,าาปะสาสติขันทัพานังอภิธิปตินหาราชายัสสิโสปุตตาปิตสะปะหะโวอินทนานามามาหัพลา อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนั้นมันโตยศศสโนมาทัศมนาพิกาม,มุมกูนางสมิติงวะนางทักกินันจ่าทิสังราชาวิรุณโอ้ต่ปะสาสติกุมบันทานางังอธิปฏิมหาราชายสศิโนปุตตาปิตาสะปะหะโวอิทะนามามหภาภะลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนั้นมันโตยศสิโนมาทัศมนาพิกาม,มุกูนางสมิติงวะนาง ปชิมันจาที่สังราชาิบวิปรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสส,สิโสบุตตาปีตัสสะปะหะโวอินทะนามะมหผละยิะาม,ามันโตชุติสสสมันโตวันน้นมันโตยักษ์สนโมทั้มานาพิกามุพิกุณังสมิติงมะนังอุตรัญจาที่สังราชากุเวโรตปะทาสติยักษคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสบุตตาปิตัสสะ พระาโวอิทานามามหผละลาทยที่นันโตจุติมันโตนตัโตนัสสินาศาศโนมัธมานาพิการม,มุิคุณงังสมปิติมวะนงังปุริมะทีสังทัตตรัตโถทักกีเนนะไมรูฮโกูปจชิเมนะไมรูปโคกูเวโรอุตรังทีสังจะตารโรเตมหาราชาสม,มันตาจะตุโรทิสาทัตทัลมานาอังสูงวเนกาปิละวัถเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสตโทจากินนุคาเทขัตุนิคันโทจาปปานาโทอุปะอปะปัญโยจะเทวาสุโตจามาตะลลจิตเตเสโนจะขันทัพโบนาจูราชาชาโนสะโพ อาคูบันจาสิโคเจวะติมพระรูสุริยะวัชชาเอเตสันจันเยจะราชาโนคันทพาสหดา,าชุพิโมทะมานาอภิกามูภิกูนังสมิติงวะนังอาทาคูนาภะสานาคาเวสาลาสหาตันจะกธากาคาัมภลาสารตะลาอาคูปายาคาสหญาติพิ ยามุนาทัตตวัทธาจะอาคูนาขายาสสิิโดเอราวันมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนัเนียนาคราเชสหาสาหารันเตทิพาะิชาปักิวิสุทธาจคัคคูเวหายาสาเตวนามัชาบัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภะยัน นาตากนาคาราชานามาสีสุปันนโตเคมะมะกาสีพุทธะสันหาหิวาจาหิอุปะวหายันตานาคาสุปันนาสารนังมะกังสุพุทธังชิตาวาชิระหัตเถนะสุสามุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเสเต,ตยนิมันโต ยสัสสิโนกาละกัรชา์มหาพิสมาอาสุราธานะเมฆสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหาสตันจะพาลิปุตานางังสเพเวโรจะมามกาสันในหิตวาพระลิงเสนังราหูพัทธมุปากมุสมะโยธา นิพันธันโตเตพิคูลนังสงมิติวะนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตะทาขมุงวารุนาวารุนาเทวาโสโมจะยะสะส,ะสะาสหะเมตาการุนากายิกา อาคูเทวายาสสิโนทะเสเตทั้งสัากายาสาเพนนัตตวันนิโนที่มันตัวชุดติมันตัววันนั้นมันตัวยาสาิโนโมทามานาพิกามงพิกูนางสามิติงมะนังเมทูจะาเทวาสหะลีจาอาสะมาจะทุเวยมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักกิตาสุยยะสูปะนิสาเทวา สุริยะมาคูปุรักคิตาาตานคตขานิปุรักคิตตวะอาคูมันทะวะลาหากาวะสูนังวะสะวาสะโวเสโถสกโกปาคาปุรินทะโตตะเสเตทะสะทากายาสะเพนนันตะวันนิโนอิที่มันโตชติมันโตวันนั้นมันโตยาสสิโมโมทะามานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวะน่ะ อาทาคูสหภูเทวาชาลามกิสิขาริวะอริทกาจะร,ราชาโรชาจะอุม,มาปุกพะนิพาสิโนวารุนาสหาธรรม,มาจะอัจ,จุตาชะอเนชการุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะเนสิโนทัศเสเตทะสถากายา เพนานัตตวันนิโนนี่มันตัวชุดที่มันตัวันนั้นมันตยักษ์ศิโนะประธานมานาพิฆม,มุพิกุณังสมิติ์ถมะนังสมานามหาสมานามนุษย์สามนุสุดตามากิทถาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปาทูสิกาอาทาคูาะอะไรโยเทวาเยจะโลหิตวาโสสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวาญัส,สิโนทเสเตเทศทากายาตะเพนานตวันิโนที่มันโตชุติมันโตว,วันน้นมันโตยัส,สิโนมทัม,น,มานาบิการมพิคุณังสมิติงวะนังสุกาการุมหารุณาอาคูเวคณะสาสหโอทาตขายาหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหะระกะชานิสากาจะยะสัตส,สีโนธนานยังอาคุอาคาปาชุนโนโยทิสาอาภิวัตสติท่าเสเตทัศทางกาย,ยาสะเพนนัตตะวนันนิโนอีที่มันตัวชิติมันตัววันนั้นมันตัวยะสัตส,สีโนมุทัมมนาภิกกมุกิโนางสมิติมมนะเคนิยาตุสีตายามากัตตกาจะยะสัสสีโน สามพิตก,กาตามะเศรฐาโชตินามาจากอาสวานิมานะละตินโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตาทะเสเตทะสชากายาสะเพนัตวันยิโนที่มันโตชุดติมโตน,นมันโตยาสินโนมะทัมนาพิกมมพิกุนัสสุสุปะนัน เทเตเ,เทวนิกายาสเพนานนตวันิโนนามันวเยตอาคันชุงเยจันเยสัิสาสหปะวัตปะวุทธชาติมักกิลาอโอขตินะมะนาสวักเขโมคตะระนาขังจันทังวะาสิตาติตังทุพัม,มาปารามัตโตจะ ปุตตายทิมาโตจะหะสันนางกุมาโรติสะดิโสจะโสปาคาสามิติง่งวนางชหัสภัมมะโลกานังมหารรมมาหิติทาติอุตปะปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโนท่าเศรษฐอิสาราอาคูปเจกวะสะวัวติโนเตสังจะมัชโตอาควา หาดิโตปนิวาริโตเตจะทะเพอภปิกันเตสินเทเทวิสพัมมะเกมาระเนนาอภิกามีปัสสกันหักสามันที่อย่างเอทะคันหะทะพันทะทะนาเคนะพันธมัตตูโวสามันตาปวิวาเรกทะมาโวมนจิตทะโกจินัง อิตตธรรมาเสโนกันหะเสนังอัปเปสยิปานินาตาละมาหัจจะสะะลังกัตวานะเพระหว่างยะถาปาาุสะโกเมโขธนยันโตสุชาวิชุกโกตะทาโสปัจจุทาวติสังกุตโทอาัยังวเส ยันจ่าสพังอภินยายะวักขิตวานะจักคุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนิรเตมาระเสนาอภิการตาเตวิชานาถาวิทวโวเตะจะอัตับปะมะการุงสุตวาพุทธศาสาสานังวีตราเเคหิปากามู เนสังโลมัปิตอินชายุงสเพวิชิตะสังฆามาพภะยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเจชะเนสุตาติ